เรื่องราวดราม่าในวงการสงฆ์เนี่ยยังไม่แผ่วนะฮะล่าสุดชาวบ้านชุมชนวัดจันในเขาประท้วงพระในวัดบอกว่าเอ๊ะคุณเป็นพระแบบไหนทำไมถึงไม่ร่วมสังฆกรรมกับเจ้าวาดเลย
ค่ะ
และเป็นแบบนี้มา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับวันนี้ทนายอนันต์ชัยบุกไปตรวจสอบเรื่องนี้แต่ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนครับ
เอ้าถ้ามีจิตสำนึกก็ต้องร่วมทำกิจกรรม ถ้ามีจิตสำนึกเป็นพระ
อาตมาไม่ทำสังฆกรรมร่วมกับเจ้าอาวาส
ก็แกไม่ทำแกก็ออกไปอยู่วัดอื่นดิมันต้องทำกิจกรรมร่วมกันจะได้วัดจะได้เจริญสักทีว่ะ
ไม่หลวงพี่หนูถาม
กูก็โกนหัวมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ถามเงียบก่อนเนี่ย
เอาเอาอย่างนี้อย่างนี้
หนูสงสัยว่าทำไมถึงไม่ทำกิจกรรมร่วมเจ้าอาวาส
เดี๋ยวเดี๋ยวโยมฟัง โยมโยมฟังฟังพี่กันตอนนี้มันเป็นเรื่องของการปกครองคณะสงฆ์ตอนนี้ คณะสงฆ์ในวัดมีเรื่องร้องเรียนกับเจ้าอาวาส
เนี่ยครับคุณผู้ชมเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านโต้เถียงกับพระสงฆ์ในวัดจันในบางคอแหลมกรุงเทพนะครับชาวบ้านก็ถามเลยว่าทำไมไม่ทำกิจกรรมร่วมกับเจ้าวาดอ่ะวัดจะได้เจริญสักทีพระท่านก็พยายามจะชี้แจงว่าก็คณะสงฆ์ในวัดมีเรื่องร้องเรียนกับเจ้าอาวาสนั่นเองนะฮะเอาไม่เป็นไรวันนี้ครับทนายอนันต์ชัยชัยเดชครับ ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมพร้อมด้วยคณะก็
ที่ วัดทวีกาลอนันต์ที่
เดินทางไปที่วัดแห่งนี้เพื่อประชุมร่วมกับผู้แทนคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครเจ้าวาดและคณะสงฆ์ของวัดรวมถึงประชาชนในพื้นที่
คลองหนึ่ง นะฮะ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
เพื่อหาข้อยุติ กรณีพระในวัดจันในสิบรูป ไม่อยู่ในโอวาทไม่ฟังเจ้าอาวาสไม่เข้าร่วมกิจกรรมใดๆกับคณะสงฆ์ที่มีเจ้าวาดเป็นประธาน
นะครับมา
ปรากฏว่าคุณผู้ชมบางช่วงบางตอนฮะ
ประชุม
ทนายอนันต์ชัยเนี่ยไปเคาะกุฏิเรียกร้องเจ้าอาวาส
หาข้อยุติ ในวันที่เจ็ด
ค่ะ
และพระในวัดบางส่วนให้ออกมาร่วมประชุม
เมษายนสองพันร้อย หกสิบเจ็ดเวลาสิบนาฬิกาณศาลาปิยะ
ตะโกนเรียกอยู่พักหนึ่งฮะไม่มีเสียงตอบรับนี่จากพระในกุฏิ แต่ปรากฏมีเสียงลูกศิษย์ตะโกนตอบกลับมา พระท่านไม่อยู่นี่ออกไปรับกิจนิมนต์ข้างนอก
ค่ะ
ลูกศิษย์ก็ตะโกนกลับมาแล้วก็ไม่มีใครออกมานะฮะทนายอนันต์ชัยก็เลยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าเดิมทีเนี่ยข้อพิพาทในวัดจันในเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะ สี่ห้า ปีแล้วครับก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยถามกลุ่มพระสงฆ์ที่เกิดข้อพิพาทในวัดว่าทำไมถึงไม่ทำกิจกรรมของสงฆ์ร่วมกับเจ้าอาวาส แต่พระสิบรูปก็บอกว่าเพราะมีข้อขัดแย้งกันทนายอนันต์ชัยวันนี้เลยลงมาช่วยเหลือนะครับนี่เจ้าวาดรูปนี้นะฮะ เนื่องจากได้รับการประสานจากเจ้าคณะสงฆ์หน้าที่ก็คือว่าเดี๋ยวจะมาแนะนำตามขั้นตอนของกฎหมายและให้ความมั่นใจกับชาวบ้านนะครับว่าความขัดแย้ง
ต่อไปเผาศพถ้าไม่มีตังก็เผาฟรี
จะคลี่คลายภายในหกเดือนนะฮะ
ที่ วัดทวีกาลอนันต์
ค่ะ
ก็เป็นทนายที่ตอนนี้ไปจัดการหลายวัดแล้วนะฮะตอนนี้
ที่ คลองหนึ่ง
ค่ะเอ่อกอง
เออ